วิธีคุยกับภรรยาเพื่อขอมีบ้านหลังที่สองนะครับใครนะครับที่กำลังคิดจะมีบ้านหลังที่สองแล้วไม่รู้จะคุยกับภรรยาอย่างไรดีนะครับกลัวว่าภรรยาไม่พอใจวันนี้ผมมีสามเทคนิคนะครับที่คุยแล้วยังไงก็ภรรยาจะไม่ปฏิเสธเป็นอันขาดนะครับข้อที่หนึ่งนะครับบอกไปเลยครับว่าบ้านที่ซื้อจะเป็นชื่อของภรรยาแล้วก็ให้ภรรยาเป็นคนเลือกบ้านเลือกทำเลเลือกแบบแล้วก็ซื้อบ้านแบบว่าให้พร้อมตกแต่งให้น่าอยู่นะครับให้เขาอยู่แล้วสบายใจรับรองว่าภรรยาไม่ปฏิเสธแน่นอนข้อที่สองครับก็คือว่ารับปากครับว่าจะหารายได้เพิ่มไม่ว่าจะช่องทางไหนครับเพราะอย่าลืมว่าพอซื้อปุ๊บก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาครับซึ่งอย่าเอารายจ่ายตรงเนี้ยไปลดรายได้ที่ภรรยาเคยได้จากเราครับเคยให้เขาเท่าไหร่ก็ให้เท่าเดิมนะครับเราก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทำ โอ ที หาของเพิ่มทำงานออนไลน์เพิ่มหรือไปทำอะไรที่เป็นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มหรืออะไรก็ตามครับเพื่อจะทำให้การใช้จ่ายยังเหมือนเดิมนะครับโดยที่ไม่ลำบากข้อที่สามนะครับก็คือรับปากว่าจะช่วยงานบ้านเพิ่มนะครับอย่างเช่นพอบ้านมีสองหลังนี่ก็จะทำให้งานบ้านมันเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอย่าทำให้ภรรยาเหนื่อยมากขึ้นนะครับเพราะว่างานของเดิมก็เหนื่อยแล้วดังนั้นอาจจะต้องรับปากว่าจะช่วยจ่ายตลาดช่วยทำความสะอาดบ้านหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือหาแม่บ้านมาช่วยแบ่งเบาภาระนะครับซึ่งถ้าภรรยามีความสุขบ้านก็จะมีความสุขนะครับถ้าใครมีปัญหานะครับในการมีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวก็สามารถปรึกษาได้นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ